You're back now at the Jack Off Hour. This is D J Easy Dick on W Balls. Right now, something new by Snoop Doggy Dogg. And this one goes out to the ladies from all the guys. A big bow wow wow.
อ่ะกราบสวัสดีพี่น้องในวันสงกรานต์นะครับ วันนี้ก็จะมาแบ่งชุดพิเศษ ปลาดีๆ สวยๆต้อนรับวันสงกรานต์ ชุดนี้ เรามาแบ่งกันที่ หกร้อยห้าสิบ บาท เท่านั้น มีตัวผู้หนึ่ง ตัวเมียสาม หล่อๆสวยๆกันไปเลย ตัวนี้ก็เป็น ปลาที่เอาไปทำเป็นจำนวนได้เลยนะครับ ถ้าอยากลองทำดูไข่แน่นๆเลย อ่ะ ตัวต่อไปเป็นสีเหลือง เอาเข้ากันได้นะ อืม ตัวนี้เป็นตัวเมีย แต่ทำไมมันทรงยาวๆ หรือว่าเป็นตัวผู้ แต่ก็ใส่ไปในกล่องให้นะ อืม ก็ลองเอาไปเพาะกันดูแล้วกัน ก็ตัวต่อไปก็เหลืองเหลืองเหลืองมาก ไข่แน่นๆ นั่นไข่จะออกกันนั่น ชุดนี้ราคา หกร้อยห้าสิบ บาท ใครชอบสนใจก็มีชุดเดียวมาแบ่งนะครับ ในวันสงกรานต์นี้ ขอบคุณครับ